ต่อกันที่กรณีเรื่องของการซื้อขายที่ดินกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมของทางบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าพ่อแฉอย่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ยังคงเดินหน้าแฉอย่างต่อเนื่องและวันนี้นะครับได้มีการหอบหลักฐานมอบให้กับรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะให้ดำเนินคดีกับทางบริษัทแสนสิรินะครับรวมไปถึงกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเป็นนอมินีในการซื้อขายที่ดินมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะครับที่สงสัยเข้าข่ายเป็นการฟอกเงินหรือไม่ขณะที่ฟากฝั่งของบริษัทแสนสิริก่อนหน้านี้ก็มีการออกหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการระบุนะครับว่าเรื่องของการซื้อขายที่ดินเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นไปตามกฎหมายทุกขั้นตอนแล้วก็เป็นการวางแผนทางภาษีนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะยื่นกล่าวโทษต่อคณะกรรมการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนและกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเป็นนอมินีซื้อขายที่ดินในข้อหาทำเอกสารอันเป็นเท็จแล้วก็จัดตั้งบริษัทนอมินีรวมไปถึงกรณีการฟอกเงินด้วยครับเนี่ยฮะคุณชูวิทย์ก็เดินมานะจริงๆเหมือนก็เดินมาตัวคนเดียวเหมือนกันนะไม่ได้แบบว่ามีผู้ติดตามอะไรมากขนาดนั้นเนี่ยฮะ คุณชูวิทย์เปิดเผยว่าเอกสารหลักฐานที่นำมายื่นต่อเนี่ยนะครับมีสองเรื่องเรื่องแรกก็คือที่ดินถนนสารสินในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครซึ่งก็ขอให้มีการตรวจสอบว่ามีการกระทำการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่เพราะว่ามีรายละเอียดว่าการโอนที่ดินมีการแยกโอน สิบสอง คน สิบสอง วันแล้วก็ใช้เวลาในการโอนเนี่ยรวม สาม สัปดาห์นะครับเพื่อเป็นการเลี่ยงจ่ายภาษีแบบกลุ่มบุคคล ที่ผ่านมาทางกรมที่ดินกรมสรรพากรรวมไปถึงคำพิพากษาก็มีการตัดสินพฤติการเช่นนี้มาก่อนแล้วด้วยแต่ว่าการที่นำข้อมูลสำคัญมามอบให้รองโจ๊กนะครับเพื่อที่จะให้เรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบสวนว่าพฤติการที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ ส่วนข้อมูลที่นำมายื่นอีกส่วนในวันนี้เป็นที่ดินบนถนนทองหล่อนะครับเนื่องจากมีการจัดตั้งนอมินีขึ้นมาสามคนเป็นแม่บ้านหนึ่งคนแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนเข้ามาแสดงชื่อซื้อขายที่ดิน ซึ่งคำถามที่สังคมสงสัยก็คือนอมินีทั้งสามคนเนี่ยเป็นของใคร แล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยพบว่ามีการทำสามนิติกรรมนั่นก็คือเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นบริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น Asset จำกัดมีการกู้เงิน หนึ่งพัน ล้านบาทจากบริษัทอนวัตจำกัดรวมไปถึงการปลดจำนองหนี้กับธนาคาร สี่ ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ต้องเรียกแม่บ้านเรียกรปภ.มาพูดคุยสอบถามว่าสรุปแล้วใครเป็นผู้ไปทำนิติกรรมซื้อขายใครเข้าประชุมบริษัทและใครไปที่กรมที่ดินเพราะว่าในเมื่อบุคคลทั้งสามปรากฏชื่อเป็นผู้รับซื้อที่ดินแล้วก็กู้ยืมเงินจากบริษัทแสนสิรินั่นเองครับ คือคุณชูวิทย์นะครับมีช่วงหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็บอกว่าคือนอมินีทั้งแม่บ้านแล้วก็รปภ.เนี่ยก็ไม่เชื่อว่าจะไปเจรจาพูดคุยกับคนที่ซื้อขายที่ดินอย่างบางคนเนี่ยก็คือเป็นคุณหมอของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งคือก็คงไม่ให้แม่บ้านหรือว่ารปภ.นะครับไปพูดคุยอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งประเด็นดังกล่าวเหล่านี้ต้องมีการตรวจสอบกันให้ชัดเจนนะครับ คุณชูวิทย์กล่าวต่ออีกว่าบริษัทแสนสิริมีพฤติการเข้าข่ายฉ้อโกงนำเงินของประชาชนไปให้กู้ผิดกฎหมายหลายบทหลายกรรมในเรื่องนี้ซึ่งทางรองผบ.ตร.นะครับต้องทำให้ชัดเจนและก็เงินสี่ร้อยกว่าบาทขออภัยครับสี่ร้อยกว่าล้านบาทหายไปไหนหวังว่าตำรวจจะทำเรื่องนี้ให้ปรากฏเด่นชัดขึ้นครับ ทางด้านของรองโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านกล่าวว่าสำหรับกรณีนี้ก็จะรับเรื่องไว้ดำเนินการทั้งหมดแล้วก็จะมีการตรวจสอบทุกกรณีเพื่อจะทำให้ความจริงปรากฏต่อสังคมอย่างตรงไปตรงมาจากนี้ก็จะมีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดหากพบการกระทำผิดส่วนไหนก็จะดำเนินการในส่วนนั้นทันทีเนี่ยฮะก็เป็นภาพในการรับมอบของรองโจ๊กกับคุณชูวิทย์ในซองเอกสารสีน้ำตาลแล้วก็มีใบปะหน้าชัดเจนแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของบริษัทแสนสิริที่จะต้องออกมาชี้แจงเพิ่มเติมอีกหลังจากนี้ต่อไปรวมไปถึงการเชื่อมโยงกับแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยก็คือคุณเศรษฐาทวีสินคือก็เชื่อว่าจะต้องร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่า นะคุณเศรษฐาก็เป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับ
ค่ะ
พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพาน ผมเกือบจะไม่ได้มา เพราะรถติดมั้ย สิ่งที่ผมนำมายื่น มีใจความสำคัญอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือถนนสารสิน ว่ามีการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ ไอ้ที่บอกว่าขาเข้าสิบสองคนสิบสองวัน แล้วตอนขา ขาออกขายไปสิบสองคนสิบสองวันเลี้ยงติดกัน จันทร์ถึงศุกร์ใช้เวลาถึงสามอาทิตย์ ส่วนขาเข้า มีคนอ้างว่าไอ้เข้าก็เข้าไม่พร้อมกัน ก็เข้าไม่พร้อมกันแบบเดียวกับขาออกก็คือเข้าสิบสองวันสิบสองคนเหมือนกัน ทีนี้ผมยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญ ข้อมูลสำคัญ ซึ่ง ทั้งกรมที่ดิน ทั้ง กรมสรรพากรและคำพิพากษา ล้วนตัดสินมาก่อนแล้วในแนวทางเดียวกัน ผมได้นำข้อมูลชิ้นสำคัญ มาให้ท่านรองผบตร เพราะถือว่าเป็นการหลบเลี่ยงภาษี ไม่ใช่การวางแผนภาษี ประการที่สองข้อมูลที่ผมนำมายื่นก็ได้แก่แปลงถนนทองหล่อ ถนนทองหล่อนี่หนักครับ ใช้นอมินีเป็นแม่บ้านรปภผู้สื่อข่าวก็ได้ไปดูแล้ว ก็พบเห็นว่าเป็นคนร้อยเอ็ดเป็นคนมหาสารคาม คำถามก็คือเป็นนอมินีของใคร ดูง่ายนิดเดียวครับให้ดูวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ห้าแปดก็ได้เงินมาจากใครและใครได้ประโยชน์ เจ้าของเก่านั้นเขาถือมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ถือในนามบริษัท เอ็น แอนด์ เอ็น พอถึงปีห้าแปดเจ้าของจะขายเนี่ย ถามจริงๆครับ ขายตั้งห้าร้อยกว่าล้านเนี่ยจะไม่คุยกับเจ้าของเขาเลยหรือ ไม่คุยกับคนซื้อเลยหรือ ดังนั้นก็เลยมาเรียนให้ท่านรองผบตร เรียกผู้ขายซึ่งมีตัวตนชัดเจนเป็นนายแพทย์อยู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เป็นแขกแต่เป็นหมอ มาสอบถามได้ครับเวลาที่เจรจาขายที่เนี่ยเจรจากับใครหมอไม่กล้าโกหกหรอกครับเพราะหมอกลัว หมอคงไม่ได้ไปเจรจาซื้อขายที่ดินร้อยร้อยล้านกับแม่บ้านกับรปภถูกไม่ถูกครับ ข้อที่สอง ที่ท่านสงสัย ว่าเป็นนอมินีของใครก็ง่ายอีกแล้วครับณวันที่สิบเอ็ดกุมภาใครเขาเอาเงินมาให้ หนึ่งพัน ล้าน คนให้กู้ จะให้กู้ หนึ่งพัน ล้านกับคนรับกู้จะไม่ดูเลยเหรอครับว่ามีอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรหรือ อ้างว่าเป็นบริษัท เอ็น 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 อย่างเดียวท่าเดียวเลย เอ็น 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 โดยปกตินั้นแม้แต่กู้เงินเนี่ยซื้อบ้านหลังหนึ่งสองหลังเนี่ย ล้านสองล้านบาทก็ยังต้องสอบถาม อันนี้ หนึ่งพัน ล้านบริษัทอาณาวัฒน์อันเป็นบริษัทลูกจะไม่ดูเลยเหรอครับว่าไอ้เจ้าของ เอ็น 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 เนี่ย เป็นแม่บ้านอยู่ที่มหาสารคามกับเป็นรปภอยู่ที่ร้อยเอ็ด ดังนั้นเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวครับ ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาให้เงิน หนึ่งพัน ล้านมา เงิน หนึ่งพัน ล้านก็ถูกกระจาย ไปจ่ายใครครับไปจ่ายหนี้เก่าที่เจ้าของคนเดิมเขาสร้างไว้สี่ร้อยหกสิบห้าล้านกับธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ร้อยหนึ่งก็จ่ายตามทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วเพราะซื้อบริษัท อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่ามันเป็นหลักการทางบัญชี ผมนั้นเรียนบัญชีธรรมศาสตร์ผมไม่เคยเจอแล้วครับ ถ้าจะมีหลักฐานทางบัญชีเมื่อซื้อบริษัทก็ต้องซื้อตามทุนจดทะเบียนที่เขาชำระแล้ว ก็คือหนึ่งร้อยล้าน จะต้องชำระหนี้สินที่เขามีอยู่ เจ้าของใหม่เขาคงไม่รับหนี้สินด้วยหรอกครับก็ชำระหนี้สินสี่ร้อยหกสิบห้า สองตัวนี้คืออยู่บนโต๊ะ มีหลักฐานตามบัญชีทุกประการไอ้ที่ใต้โต๊ะคุณไปจ่ายกันยังไงเอ้าแล้วคุณมีหลักฐานไหมล่ะคุณไม่มีแต่ผมมี ก็ดังนั้นก็คือห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อเอาห้าร้อยหกสิบห้าไปลบกับ หนึ่งพัน ก็จะเหลือเงินอยู่สี่ร้อยสามสิบห้าประเด็นปัญหาก็คือนอมินีทั้งหลายเนี่ยต้องเรียนให้รองผบตรว่า ท่านรองต้องเรียกครับ ต้องเรียกแม่บ้านต้องเรียกรปภที่บอกว่าเอ๊ะไม่รู้เรื่องเลย อะไม่เกี่ยวข้องเลย แล้วใครครับที่มันไปเซ็นชื่อที่กรมที่ดินทำนิติกรรมประชุมบริษัทนะต้องประชุมด้วยนะครับ และใครครับ ที่ไปรับเพราะว่าจะเป็นใครได้ยังไงครับในเมื่อสองคนนี้รปภกับแม่บ้านเป็นคนขาย ที่เป็นคนรับจำนอง บริษัทรับจำนองแสนสิริจะไม่ถามเลยเหรอครับเอ๊ะคุณประกอบอาชีพอะไรอ๋อเป็นรปภประกอบอาชีพอะไรอ๋อเป็นแม่บ้านอยู่มหาสารคามก็เลยให้เงินพันล้านไปง่ายๆอย่างนั้นนะ นี่คือสิ่งที่บริษัทแสนสิริตอบ ผมไม่อยากจะให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องประเด็นการเมืองผมรบกวนท่านรองผบตร เพราะท่านเป็นคนตรงไปตรงมาและเป็นคนที่ชัดเจน ผมก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ จะมีคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาแค่สอบ สอบแม่บ้านสอบรปภสอบเจ้าของเก่า มันก็จบแล้วอะไปสอบที่ดินว่าที่แปลงนี้ใครโอนที่แปลงนี้ใครรับเงินรปภแม่บ้านมาเซ็นชื่อจริงหรือเปล่าแล้วทำไมเปลี่ยนโครงสร้างเอาวันที่สิบเอ็ดวันที่รับเงิน ก็รับเงินมาไปเปลี่ยนโครงสร้างวันนั้นแล้วมันจะเป็นเจ้าของเก่าได้ยังไงครับ ไอ้พ่อค้าอย่างผมเนี่ย ทำงานมาทั้งชีวิตดูปลาดเดียวก็รู้แล้ว คนได้ประโยชน์ ตัดเงินทอนเงินบวมไป มันเป็นไปได้ยังไงครับว่ารปภกับแม่บ้านเนี่ยแบ่งกันสองคนคนละสองร้อยกว่าล้านง่ายๆอย่างนั้นเลยและไปเดินกู้ และให้เงินผมมาพันล้านง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอครับโดยที่คุณก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครเสียภาษีมีเป็นรปภเป็นแม่บ้าน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้อย่างเดียวว่า เอ็น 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 การที่แสนสิริเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นจึงเข้าพฤติการฉ้อโกง นำเงินของผู้ถือหุ้นอันเป็นของประชาชน การกระทำแบบนี้ย่อมเป็นการผิดกฎหมายหลายบทหลายกรรมด้วยกัน จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผบตรจะต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจนมิฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์จะกลายเป็นตลาดหลักโกง มันโกงกันแบบนี้แหละครับ และเงินตอนนี้สี่ร้อยกว่าล้านหายไปไหนครับ ดังนั้นถ้าท่านรองผบตร จะใช้ความสุจริตใจ ใช้ความเป็นมืออาชีพของตำรวจเป็นที่ตั้ง และทำความจริงนี้ให้ปรากฏ ตลาดหลักทรัพย์ก็จะเป็นตลาดหลักทรัพย์ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อ้างบางคนอ้างว่าใช้วิธีการนี้ซื้ออยู่ เอ๊ะทำไมคุณไม่ซื้อตรง ไอ้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมคุณต้องไปจำนองก่อน มันมีใครที่ไหนล่ะครับที่จะรับซื้อที่แล้วไปจำนองก่อน หนึ่งพัน ล้านแล้วก็มาทำสัญญาจะซื้อจะขายครอบแนบท้ายกับสัญญาจำนองอย่างนี้คุณไปทำงานถ้าซื้อจำนองกับแบงค์ แบงค์ก็ให้คุณกู้แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายกับคุณด้วยบ้านคุณด้วยคุณมีหรือเปล่าล่ะครับมันไม่มีเพราะฉะนั้นเจตนาชัดเจนว่าต้องการที่จะป้องกันไม่ให้นอมินีเนี่ยบิดพลิ้ว ก็เลยทำสัญญาซื้อขายครอบไว้ ต่อมาคุณก็ไปซื้อที่แปลงนี้ ทั้งๆที่คุณเองก็ซื้อได้เลย ทำไมคุณไม่ซื้อแต่คุณไปจำนองก่อน การจำนองก่อนก็คือเอาเงินพันล้านไปก่อน เมื่อเอาไปแบ่งสรรปันส่วนกันแล้ว ต่อมาบริษัทก็ไปซื้อ มันง่ายนิดเดียวฮะ เพราะถ้าซื้อตรง เอาต้นทุนผมก็แพงอะสิแล้วผมจะไปแบ่งคุณได้ยังไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า ท่านรองโจ๊กเนี่ย ท่านทำคดีมามากมาย คดีอย่างเงี้ย ผมคิดว่าท่านมองปลาเดียวเลย รู้เรื่อง ส่วนไอ้สิบสองวัน สิบสองคนนั่นน่ะ มันมีใครที่ไหนแล้วซื้อสิบสองคนที่ดินแปลงเดียวในราคาต่างกัน และใครจะยอมซื้อราคา ถูกมันทุกคนมันต้องขายราคาแพง ผมกราบเลยครับเพราะผมเองเนี่ย ก็คงใกล้หมดอายุไข ผมฝากบ้านเมืองนี้ไว้ให้ท่านกับรองผบตรท่านพลตำรวจเอกบิ๊กบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานในวันนี้ณวันนี้ ท่านต้องทำความจริงให้เป็นปรากฏ ท่านต้องสอบเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง แม่บ้านก็อยู่เราอยู่มหาสารคามเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอ้าวงั้นไม่รู้เรื่องยังไง ใช่ไหม แล้วถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ย ไอ้นิติกรรมทั้งหมดที่ทำเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นเท็จถ้าแสดงว่าเป็นเท็จมันก็เข้าโมฆะ นิติกรรมต่างๆที่ทำมาล้วนเป็นโมฆะเมื่อเป็นโมฆะมีการฉ้อโกง มันก็เข้าข้อหาฟอกเงิน ผมก็เลยเรียนให้ท่านผบตร ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ผมเคารพว่า วันนี้ต้องพึ่งท่านแล้วครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับ
ครับครับนะฮะนะที่ได้มายื่นเรื่องเอ่อให้มีการตรวจสอบคุณเศรษฐานะครับนะกรณีเรื่องที่ดินต่างๆนะครับก็ส่วนนี้เดี๋ยวผม ก็จะรับเรื่องนะครับไว้ดำเนินการทั้งหมดแล้วก็จะตรวจสอบทุกกรณีนะครับนะเพื่อจะให้ความจริงปรากฏนะครับนะก็ส่วนนี้ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคมนะครับนะแล้วก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบแล้วก็สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับถ้าพบ การทำผิดในส่วนไหนก็ต้องดำเนินการไปในส่วนนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวส่วนนี้หลังจากรับเอกสารแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะ นั่งคุยกับคุณชูวิทย์นิดหนึ่งในในประเด็นต่างๆนะครับนะหลังจากคุณชูวิทย์แถลงข่าวเสร็จแล้วนะครับนะเพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลประกอบในการดำเนินการต่อได้นะครับนะนะครับก็ในส่วนเรื่องนี้ก็ต้องเรียนสื่อมวลชนว่า ก็จะพยายามเร่งรัดดำเนินการให้เร็วนะครับนะในเรื่องของการสอบพยานบุคคลต่างๆตามที่คุณชูวิทย์ได้ กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับนะเพื่อจะทำความจริงให้ปรากฏอย่างโปร่งใสแล้วก็ เป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับครับผมครับ